โลเทสโลเทสโลเทสอ้าวสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับลำโพง Sony ULT Tower สิบ ลำโพงปาร์ตี้ไซส์บิ๊กเบิ้มที่สุดยอดที่สุดในนาทีนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขอวางไมค์ก่อนนะฮะ สำหรับลำโพงตัวนี้นะครับผมเรียกว่าเป็นพี่ใหญ่สุดในซีรีส์ ULT Power Sound กันเลยนะฮะตัวนี้นะครับก็จะเป็นลำดับที่สามนะครับเพราะลำดับแรกก็คือตัว Field หนึ่งตัวที่สองคือ Field เซเว่นนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Tower สิบ นั่นเองนะฮะสำหรับลำโพงตัวนี้นะครับบอกเลยว่ายิ่งใหญ่จัดเต็มจริงๆนะครับเพราะว่าเขามี driver มาให้ถึงเจ็ดตัวกันเลยทีเดียวนะครับเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับใหญ่สุดของเราก็จะเป็นวูฟเฟอร์นะครับที่อยู่ตรงนี้เลยนะฮะก็จะเป็นขนาด สิบสองจุดหก นิ้วคูณ สิบสองจุดหก นิ้วนะครับเป็นรูปทรงแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น driver พิเศษของทางค่าย Sony เขานะครับในชื่อว่า X Balance Unit นะครับก็จะให้คุณภาพเสียงที่เรียกว่า character เสียงเบสมีความอิ่มแน่นนะผมเสียงกลางก็คมชัดนะครับผมเป็นสุดยอดเทคโนโลยีหนึ่งของค่ายค่ายนี้เลยนะฮะนอกจากนี้ก็ยังจะมีตัว Tweeter แล้วก็ตัว Mid Range นะครับ Tweeter ของเขาก็จะอยู่ตรงนี้มีทั้งหมดสี่ตำแหน่งนะครับก็จะอยู่ข้างหน้าสองตัวแล้วก็อยู่ข้างหลังสองตัวนะฮะแล้วก็ Mid Range นะครับผมขนาด สามจุดสอง นิ้วนะครับผมจำนวนสองตัวอยู่ด้านหน้าตรงนี้แล้วก็จะมี Tweeter จำนวนสี่ตัวนะครับขนาดอยู่ที่ หนึ่งจุดหก นิ้วนั่นเองนะครับก็ทำการกระจายเสียงรอบทิศทางเลยนะครับอยู่ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะฮะนอกจากตัวลำโพงที่เขาให้มาแล้วนะครับนี่เลยที่ผมใช้งานไปเมื่อกี้นะครับกับไมโครโฟนไร้สายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไมค์ลอยที่เขาแถมมาให้ในชุดนะครับเรียกว่าพรีเมียมเลยทีเดียวคุณภาพเสียงนี่ยอดเยี่ยมเลยนะฮะเสียงอิ่มคมชัดเลยนะฮะหนึ่ง สอง สามโหล test โหล test มี Echo มาให้ในตัวนะครับสามารถปรับได้สองระดับนะครับผมเรียกว่าแจ๋วเลยฮะผมนี่ชอบเลยร้องคาราโอเกะตัวนี้บ่อยมากนะฮะ
คำเดียวระยะทางที่มาขวางกัน
ต่อไปนะครับเรามาดูตรงแผงควบคุมด้านบนกันบ้างดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับเราจะเห็นเป็นปุ่ม power นะครับผมแล้วก็ที่เห็นเด่นๆอยู่ฝั่งตรงข้ามของเขานะครับก็จะมีปุ่ม ULT Power Sound นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นปุ่มเอกลักษณ์ในลำโพงซีรีส์นี้เลยนะฮะซึ่งให้เสียงเบสมาสองระดับนะครับผมจากที่ผมได้เคยทดลองนะครับผมในในการวัดกราฟความถี่เช็คว่าตัวนี้มัน boost ย่านไหนยังไงบ้างนะผมตัว ULT ถ้าเรากดหนึ่งครั้งนะครับก็จะทำการ boost ในย่านประมาณ เจ็ดสิบ เฮิร์ตซ์ขึ้นมานะครับผมภาพรวมนะครับผมก็จะยกเสียงต่ำขึ้นมาทั้งหมดแต่ว่าจะจะไป peak อยู่ตรง เจ็ดสิบ เฮิร์ตซ์นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือถ้าเรากดไประดับที่สองนะครับก็จะ boost ประมาณ แปดสิบ เฮิร์ตซ์นะครับผมแต่ว่าตัวนี้จะจะทำการยกขึ้นมาทั้งยวงเลยนะครับผมก็เรียกว่า จะมีมี curve ที่เรียกว่าเออหนาใหญ่กว่านะผมทำให้ได้เสียงเบสที่อึกทึกครึกโครมมากขึ้นนะฮะใครมีลำโพงตัวนี้นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังเรื่องเสียงเบสแน่นอนฮะแล้วก็นอกจากนี้นะครับเสียงกลางเสียงแหลมของเขายังคมชัดละเอียดชัดนะผมสามารถฟังได้หลากหลายแนวนะครับปาร์ตี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะใช้เปิดฟังเพลงทั่วไปก็ไม่มีปัญหานะครับผมและถัดไปนะครับเขาก็จะมีในส่วนของภาค Input มาให้เลือกนะผมก็จะมีทั้ง bluetooth นะครับผมที่เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสอง แล้วก็จะมีตัว Optical มาให้ อันนี้เราสามารถเสียบสายที่เป็นสาย เอ ดี เอ ที Optical นะครับเข้ากับตัวโทรทัศน์ได้นะครับผมเสียบเข้าไปหลังทีวี แล้วก็เปิดเพลงผ่านลำโพงตัวนี้ หรือว่าเราสามารถ blend เสียงระหว่างลำโพงกับทีวีกันได้อีกด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ทำมาเพื่อที่จะแบบอัปเกรดเสียงของทีวีให้ให้เต็มอิ่มยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากเสียงทีวีนะครับก็จะเป็นเสียงที่มีความถี่ไม่ได้ครอบคลุมย่านต่ำมากมายนะครับ ก็จะเป็นเด่นย่านกลางย่านแหลมนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับถ้าเรากดปุ่ม ทีวี Sound Boost นะครับผมเราก็จะได้ซับวูเฟอร์มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวเลยนะครับผมตัวลำโพงตัวนี้ก็จะตัดการทำงานของเสียงกลางเสียงแหลมออกนะครับผมให้เราได้ยินเฉพาะเสียงเบสนะฮะแล้วก็เสียงเบสนี้นะครับก็จะทำหน้าที่เป็นซับวูเฟอร์ให้กับทีวีของเรานั่นเองนะฮะแต่ถ้าเราไม่ได้กดปุ่ม ทีวี Sound Boost นะครับผมก็เสียงก็จะออกเต็มแบบปกตินะครับผมเราสามารถ blend balance เสียงระหว่างทีวีกับลำโพงตัวนี้ได้นะครับผมง่ายๆเลยไม่ยากนะฮะถัดไปก็จะเป็น Audio In อันนี้ก็จะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า มิลลิเมตร นะผมเสียบแจ็คเข้าไปด้านหลังลำโพงได้เลย แล้วก็จะมีช่อง ยู เอส บี in นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ เราสามารถใส่เพลงได้ได้เป็นไฟล์หลากหลายประเภทนะครับ ทั้งไฟล์ WAV ไฟล์ เอ็ม พี สาม นอกจากนี้นะครับช่อง ยู เอส บี Drive นะครับยังสามารถใช้งานเป็นการชาร์จแบตมือถือได้นะครับผมหรือว่าเสียบชาร์จอุปกรณ์อื่นๆต่างๆ ก็ทำได้เช่นกันนะครับและส่วนปุ่มอื่นๆนะครับก็จะมีพวกการควบคุม play pause นะครับผมกด previous กด next นะครับแล้วก็จะมีปุ่มสำหรับเลือกกดแสดงสีไฟบนตัวลำโพงนะครับก็จะมีด้วยกัน ห้า สีเลยนะครับ แล้วก็สามารถเลือกเป็น multi color ได้นะครับ โดยการแบบเขาจะทำการวนสีให้เราเองนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะสามารถเลือกกดแท็บบนตัวแป้นด้านบนได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของ การร้องคาราโอเกะนะครับ อันนี้ก็จะมีปุ่มสำหรับกดเพิ่มลดคีย์นะฮะแล้วก็เพิ่ม Echo นะครับผมถัดไปด้านบนอีกนิดนึงนะครับ เราสามารถเปิดฝาตรงนี้เพื่อเสียบแจ็คกีตาร์หรือว่าเสียบไมค์สายเพิ่มได้อีกหนึ่งตัวเลยนะครับ แล้วก็มีvolume คุมมาให้อิสระนะฮะเราก็สามารถกดเลือกเป็น Input แบบไมค์หรือว่า Input แบบ Instrument กันได้อีกด้วยนะฮะก็จะให้เลเวลที่แตกต่างกันนะฮะก็เลือกใช้งานกันให้เหมาะสมได้ครับแล้วก็มีอีกหนึ่งข้อสังเกตนึงนะครับที่ผมได้ทำการ test กันไปแล้วนะครับ ก็คือระหว่างเราใช้งานไมค์ลอยเนี่ยนะครับ เรายังสามารถเสียบแจ็คกีตาร์หรือว่าเสียบไมค์สายเพิ่มอีกตัวเพื่อใช้งานร่วมกันได้เลยนะฮะเรา มันจะไม่มีการแบบตัดสัญญาณไมค์ลอยออกแล้วก็เหลือแต่ไมค์สาย หรือว่าตัดตัดไมค์สายออกเหลือแต่ไมค์ลอยนะครับ ไม่เลยอันนี้คือเราสามารถควบคุม gain ควบคุม volume กันได้แบบอิสระเลยนะผมสะดวกสบายมากๆ นอกจากนี้นะครับเขายังมาพร้อมกับการป้องกันละอองน้ำบน แผงควบคุมด้านบนกันได้ด้วยนะครับ แต่อาจจะไม่ได้รองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี เอ็กซ์ สูงๆนะผมก็จะป้องกันเฉพาะบริเวณด้านบนนั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของการเชื่อมต่อเป็น Stereo Pair หรือว่า Party Connect นะครับตัวนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะฮะสามารถลิงก์ลำโพง ULT Tower สิบ จำนวน สอง ตัวเป็น Stereo Mode แล้วก็สามารถลิงก์ลำโพง Sony หลากหลายรุ่นเลยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นรุ่นให้ดูหน้าจอนะครับ ก็จะตัวนี้สามารถลิงก์กันได้เป็นร้อยตัวเลยนะครับสำหรับการเชื่อมต่อ Party Connect นะครับน้ำหนักตัวของเขานะครับก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า กิโลกรัมนะครับก็ค่อนข้างมีน้ำหนักเลยทีเดียว แต่ว่าการที่มีน้ำหนักเยอะขนาดนี้นะครับเขาก็มาพร้อมกับตัวล้อลากนะครับ แล้วก็จะมีหูจับนะครับ เราสามารถลากหิ้วไปได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ในส่วนของภาค Bluetooth Input นะครับ ก็จะมาพร้อมเวอร์ชัน ห้าจุดสอง กันเลยนะฮะ codec ที่รองรับก็จะมีทั้ง เอส บี ซี เอ เอ ซี แล้วก็จะมีตัว แอล แดค กันให้อีกด้วยนะฮะ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Sony Music Center แล้วก็ Fiestable นะครับ ซึ่งตัว Music Center นะครับก็เอาไว้สำหรับควบคุมการทำงานอย่างปุ่ม ULT หรือว่าเราจะเลือก Input เราก็สามารถไปสลับกันในแอปได้นะครับรวมถึงมีฟังก์ชันอีกมากมายให้เราไปลองเลือกปรับกันนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือตัว Fiestable นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่แถมเพิ่มมาให้อีกอันนึงนะครับ ก็เข้าไปโหลดฟรีกันได้ใน App Store นะหรือว่า Play Store แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถใช้งานในส่วนของการเล่นเป็น ดี เจ หรือว่าจะเล่นเอฟเฟกต์ร้องนะผมเอฟเฟกต์ไมโครโฟนนะครับก็มีให้เลือกหลากหลายมากมายนะผมเข้าไปเลือกกันได้นะครับปรับไฟปรับแสงปรับเสียง เรียกว่าครบหนักจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มีเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสำหรับการเพิ่มลดคีย์เพลงนะครับ อันนี้ก็จะสามารถทำได้เมื่อเราเปิดไมโครโฟน หรือว่ามีการเสียบแจ็คกีตาร์หรือเสียบแจ็คไมค์ไว้นะครับ ถ้าเราไม่ไม่ได้ทำการ trigger input ไว้นะครับ ก็จะไม่สามารถใช้งานฟีเจอร์นี้ได้นะครับ ซึ่ง ในการปรับเนี่ยนะครับก็จะมี เพิ่มได้หก semitone แล้วก็ลงได้หก semitone นะครับ ก็จะให้เสียงที่ค่อนข้างแบบเก็บรายละเอียดดีนะผมไม่ไม่ได้ผิดเพี้ยนไปจากต้นฉบับเยอะนะครับ ก็ ไม่ได้ลดทอนรายละเอียดลงมากนะผมเราสามารถร้องเพลงกันได้อย่างสนุกสนาน และตัวนี้เขายังรองรับการเชื่อมต่อแบบ multi-point กันอีกด้วยนะครับ โดยเราสามารถ pair มือถือ สอง เครื่องเข้ากับลำโพงตัวนี้ได้พร้อมกันเลยนะฮะก็สามารถสลับกันเปิดเพลงได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็ยังสามารถจดจำอุปกรณ์ได้มากถึง แปด อุปกรณ์เลยทีเดียวนะฮะนอกจากฟังก์ชันที่เขามีมาให้จัดเต็มแล้วนะครับเขายังมีตัวนี้มาให้ด้วยนะครับสำหรับเก็บไมโครโฟนนะผมสะดวกมากๆเลย ฝั่งนู้นก็มีนะผมเราสามารถเก็บไมค์สองตัวได้พร้อมกันเลยนะแจ๋วมากๆโอเคครับพูดมาขนาดนี้แล้วนะครับเพื่อนๆคงจะอยากฟังเสียงของลำโพงตัวนี้กันแล้วใช่ไหมครับโอเค เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับผมว่าเสียงของ ULT Tower สิบ จะเป็นยังไง
Oh, if I could just make your heart understand the way I feel when I'm holding your hand. My world is safe and it's worth living for. Even more with you. I've learned to treasure each moment of time. You've even taught me how high love can climb. The very thought of your kiss and I soar even more, even more. My heart is bursting to say even more. You are my smiling sky. You are my sun and my rain, my blossom and snow. And so, can you imagine if you went away? If I should lose you for one precious day, I think I'd cry the biggest.
เป็นไงกันบ้างแล้วครับสำหรับซุ้มเสียงของลำโพง Sony ULT Tower สิบ นะครับบอกเลยว่าจัดเต็มสุดๆเลยนะฮะสำหรับเสียงเบสที่มีกันถึง สอง ระดับนะครับบอกเลยว่าของเขานะครับให้คุณภาพความอิ่มแน่น ความอิ่มเอมนะครับผมได้อย่างจุใจกันมากๆเลยนะครับส่วนตัวผมประทับใจมากๆนะครับอันนี้คือลำโพงปาร์ตี้อันดับหนึ่งในใจผมแล้วนะผมเพราะว่าผมชอบมากนะฮะแล้วก็ในส่วนของเสียงกลางเสียงแหลมของเขานะครับก็ทำออกมาได้อย่างดูดีโดดเด่นนะผมเสียงแหลมก็มีความกระจายชัดเจนนะผมสามารถให้เสียงได้รอบทิศทางเลยนะครับเพราะมี driver มาถึง สี่ ตัวนะครับสำหรับตัว tweeter นะครับผมกระจายหน้ากระจายหลังนะผมก็สามารถฟังเพลงได้ทั่วทุกมุมห้องนะครับผมแล้วก็ตัวเสียงเสียงเบสกับเสียงกลางครับที่มันมีหันทิศทางไปไปแค่ทิศเดียวนะครับก็ไม่มีปัญหาสำหรับการฟังนะครับเพราะว่าพวกเสียงเสียงต่ำนะครับก็จะมีความยาวคลื่นที่เรียกว่าค่อนข้างค่อนข้างใหญ่นะครับก็จะมีการสะท้อนภายในห้องทำให้เราสามารถได้ยินกันทั่วถึงอยู่แล้วนะครับส่วนเสียงแหลมนะครับความยาวคลื่นมันจะสั้นนะครับก็เลยจะมีทิศทางที่ไม่ได้กระจายกว้างมากนะครับผมเราเลยจำเป็นต้องมี มาเสริมด้านหลังด้วยนะผมเรียกว่าสุดๆไปเลยสำหรับตัวนี้นะฮะองค์รวมเขาคือสุดยอดมากนะครับนี่ผมยกให้เป็นลำโพงปาร์ตี้ The Best ในดวงใจไปเลยนะฮะสำหรับราคาค่าตัวของ Sony ULT Tower สิบ นะครับก็จะอยู่ที่ สามห
0 14หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ครบคุ้มแบบนี้นะผมเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะสำหรับ Sony นะครับผมนานๆเขาจะปล่อยของปล่อยหมัดเด็ดมาทีนึงนะฮะนี่ผมเรียกว่าผมชอบมากเลยผมร้องคาราโอเกะบ่อยมากนะครับเพราะว่าบางเพลงที่แบบคีย์มันสูงไปนะผมก็ drop ลงมานะครับก็ร้องสะดวกมากๆเลยครับค่อนข้างชอบเลยทีเดียวรวมถึงการที่เรากดปุ่ม ยู แอล ที Power Sound นะครับตัวนี้ก็จะให้เบสที่กระหึ่มบึ้มบ้ามตอนนี้อยู่ผมอยู่ที่คาเฟ่นะครับ กดทีนึงนะครับก็คือดังไปถึงตรงออฟฟิศเลยนะผมก็ค่อนข้างกระหึ่มบึ้มบ้ามเลยทีเดียวครับนี่คำว่ากระหึ่มบึ้มบ้ามนี่ต้องเรียกว่าเป็นแบบสโลแกนของ ยู แอล ที Power Sound กันเลยนะครับเพราะว่าผมพูดมาตั้งแต่ตัว Field วันแล้วก็ Field Field เซเว่นนะฮะก็เรียกว่าสุดจัดจริงๆนะครับขอแนะนำเลยกับลำโพงตัวนี้และสำหรับใครที่สนใจลำโพง Sony ULT Tower สิบ นะครับก็เข้ามาเลือกช็อป online ก็ได้ที่เว็บไซต์ของ munkong gadget ดอท คอม นะครับแล้วก็มีช่องทาง online ต่างๆให้ติดต่อสื่อสารเข้ามานะผมกดช็อปกันได้มากมายนะครับผมขึ้นให้ด้านข้างจอแล้วนะครับแล้วก็จะมีให้ทดลองกันตัวเป็นๆที่ร้านมั่นคง Audio Cafe นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมเข้ามามาจับมาจองมาลองมาร้องเพลงได้นะครับผมสนุกสนานแน่นอนสำหรับวันนี้ผมหนึ่งมั่นคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมร้องเพลงปิดดีกว่านะครับผม ยังไม่ได้ยังไม่ได้เตรียมเพลงเลยฮะแต่ว่าเดี๋ยวร้องปิด <laughs> เฮ้ เฮ ฮาฮา